สวัสดีค่ะพบพ้อกับลูกอีสาน CHANNEL อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลูกอีสาน CHANNEL คลิปนี้ ลูกอีสาน CHANNEL ก็ยังอยู่ในมันปรัง หรือว่ามันไห่นาอีกคือเก่าพี่น้องค่ะคลิปนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก็สิให้พี่น้องได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะว่า การที่เพิ่นปลูกมันสำปะหลังแล้วเพิ่นยกร่องสูง การเกิดเพิ่นเป็นจั่งใดแน่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของลูกอีสาน CHANNEL คือกัน เพราะว่าปกติแล้วลูกอีสาน CHANNEL นี่จะปลูกเฉพาะการที่ใช้ รถไถนาเดินตามในการยกร่องเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาเห็นสิ่งแปลกใหม่เนาะค่ะเนาะมาเห็นสิ่งแปลกใหม่คือเพิ่นยกร่องสูงเทื่อเดียวแล้วก็ได้สัมภาษณ์ผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าของไร่คือกันค่ะเจ้าของไร่มันไร่นานี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นนั่นยกร่องเทื่อเดียว แล้วก็หว่านปุ๋ยเทื่อเดียวเลยสิบ่ได้เข้ามาไถกลบอีกเด้พี่น้องเนี่ย คือเพิ่นบ่ได้ไถกลบอีกพี่น้องคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับแปลงนี้เด้อพี่น้องก็เป็นพันธุ์เกล็ดมังกรเต็มๆเลยจ้านี่ ยอดแหล่ๆนี่ค่ะยอดแหล่ๆ นี่ยอดม่วงอมน้ำตาลก้านเพิ่นก็สีม่วงเข้มพี่น้องจ้าสำหรับแปลงนี้เพิ่นใส่ พันธุ์เกล็ดมังกรลูกอีสานสังเกตเบิ่งก็คือว่าเพิ่นตัดจากแปลงอีกแปลงหนึ่งอะค่ะคือบ่ไกลเด้นี่ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ลูกอีสานได้เอาให้พี่น้องเบิ่งค่ะเปอร์เซ็นต์ในการเกิดเพิ่นก็ดีพี่น้องคะดินหม้องที่ลูกอีสานมายืนอยู่นี่คือ ค่อนข้างที่จะซุ่มพี่น้องแต่เพิ่นก็ยกร่องสูงสูงเลยค่ะนี่ยกร่องสูงแต่ว่ามันก็เกิดทุกต้นเลยจ้ะลูกอีสานแนมเบิ่งอยู่นี่ อันนี้เพิ่นก็ตัดท่อนสูงสูงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เป็นความรู้ใหม่คือกันเด้ค่ะเพิ่นก็ตัดท่อนยาวพี่น้องนี่เพิ่นตัดท่อนยาวพี่น้องคะในกรณีที่ตัดท่อนยาวแบบจังซี่เนี่ยคันท่อนพันธุ์เฮามีความสดพี่น้องคะ ได้ 100% เด้อจ้าเด้อพี่น้องท่อนพันธุ์มีความสดเฮาสิปักเฮาสิตัดยาวปานใดก็ได้พี่น้องกะเฮาก็เอามาปลูกเลยเพราะว่าเฮาบ่ได้เก็บไว้ค้างคืนเฮาบ่ได้แช่ท่อนพันธุ์ไว้เฮาบ่ได้ชำท่อนพันธุ์ไว้พี่น้องเฮาก็เอามาปลูกนะคะเนาะก็ถือว่าดีคือกันค่ะพี่น้องคะบัดที่นี้ลูกอีสานจะมาบอกว่าลูกอีสานก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นเนาะว่าเป็นหยังจังยกท่อนพันธุ์สูงแท้เพิ่นน่ะบอกว่าความซุ่มนะคะจังสิอยู่กับมันสำปะหลังเฮาโดนนะคะเนี่ยคือเหมาะกับการปลูกมันไร่นาลูกอีสานก็ได้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆเนาะค่ะเอาไปปรับปรุงใส่ในไร่ของเจ้าของคือกันค่ะ ความซุ่มที่อยู่ในดินเพิ่นก็จะได้อยู่กับมันสำปะหลังเฮาไป โดนๆว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่ามันสำปะหลังช่วงนี้คือเป็นมันไห่นา มันค่อนข้างที่จะแล้งพี่น้อง นี่ ค่อนข้างที่จะแล้ง มาที่นี่ลูกอีสาน CHANNEL ก็ถามเพิ่นคือกันว่าการหว่านปุ๋ยเฮ็ดจั่งใด เพิ่นบอกว่าหว่านตั้งแต่ตอนแรกที่จะปลูกแล้ว ก็คือเฮาเอาปุ๋ยเนี่ยค่ะ หลังจากที่เฮาไถไฮ่นาแล้วแม่นบ่ค่ะ ไถเปิดหน้าดินเสร็จแล้วปึ๊บ เพิ่นก็เอาปุ๋ย เอาฝุ่นเนี่ยค่ะ มาหว่านเลย หว่านเข้าไปในดิน หว่านฮองพื้น หลังจากที่หว่านฮองพื้นเสร็จแล้วปึ๊บ เพิ่นก็ยกร่อง เอารถไถใหญ่นี่ค่ะ เอารถไถใหญ่นี่คือยกร่องเลย ยกร่องเลยกะเสียบมันสำปะหลังปลูกเลยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะก็คือเคล็ดลับของเพิ่นจ้ะ พี่น้องสังเกตเบิ่ง สิ่งหนึ่งพี่น้องคะ สิ่งหนึ่งที่ลูกอีสานสังเกตเห็นนะคะ ก็คือว่าหญ้าที่อยู่ในร่องมันนี่ค่ะบ่ค่อยหลาย เพราะว่าเพิ่นยกร่องสูงพี่น้อง แล้วบัดนี้พอยกร่องสูงเสร็จแล้วปึ๊บ ลักษณะของหญ้าที่เพิ่นโกยขึ้นไปอยู่ในร่องมัน เพิ่นก็ไปอยู่หม่องหน้าดินเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่หม่องหน้าดินแล้วเพิ่นก็ตาย เพราะว่าหน้าดินแห้งพี่น้อง แต่ว่าต้นมันสำปะหลังนี่กำลังงามพี่น้องคะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก็เอาแนวความรู้ใหม่ๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้อง ปลูกมันสำปะหลังไฮ่นา เพิ่นก็เนี่ยลักษณะของคลอง เพิ่นก็ยกร่องสูงเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีข้อดีคือกัน แต่ข้อเสียของเพิ่นก็คือว่า เฮาจะเอารถอีแต๊กเข้ามาแหวกบ่ได้พี่น้อง ร่องมันนี่สูงแฮงจ้ะ ร่องมันนี่สูงแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ เฮาจะมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ